สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับแต้มอีกแล้วนะคะ โอ้โห วันนี้แดดแรงมากนะคะ ตอนนี้แต้มกำลังเดินจ้ำอ้าวไปขึ้นบัสนะคะ แต้มจะพาทุกคนไปตลาดกัน วันนี้เราจะไปซื้อของมาเตรียมทำกับข้าวในวันคริสต์มาสนะคะ ดับดันแต้มคิดว่าจะทำน้ำซุปเนื้อนะคะ ว้ายกระเป๋าร่วง หมาเห่า สวยเกินแล้ววันเนี้ยผ้าพันคอเป็นลูกเสือสาว ไม่ใช่แม่เสือสาวนะจ๊ะ ลูกเสือสาว เดี๋ยวเรามายืนรอบัสกัน ไปดูกันว่าวันนี้แต้มจะได้อะไรมาบ้าง แล้วก็บรรยากาศที่ตลาดเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลย
Pink champagne, I'm totally vibing. It's true what they say, it's all about timing. I'm doing okay for the first time in a while. Can't help but love my style. Just caught in the feeling. So much glitter, you can't.
ที่โครเอเชียร้านกาแฟคือเยอะมากๆนะคะ ยิ่งถ้าวันไหนอากาศดีๆ คนเขาก็จะออกมานั่งเต็มอย่างนี้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงตลาดกันแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลใช่ไหมคะ เขาก็จะเอาตุ๊กตา Nutcracker ตัวอย่างนี้นะคะ มาวางขาย ทางเข้าก็จะเป็นแบบร้านขายของเหมือนบ้านเรานะคะ เขาก็จะขายทุกอย่างเลยนะคะ ของเล่นเด็กแว่นตาถุงเท้าหมวกทุกอย่างนะคะ อันนี้แต้มก็จะพาดูบรรยากาศด้านบนก่อนนะคะ เพราะว่าตลาดที่นี่เขาจะเป็นสองชั้น ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ หาซื้อผักแล้วก็ไปซื้อกระดูกหมูกระดูกเนื้อนะคะ เพื่อที่จะเอาไปทำซุปในวันคริสต์มาสไปทานกับคุณพ่อคุณแม่พี่ทินนะคะ พ่อแม่พี่ทินเขาก็จะทำ main course นะคะ อาหารมื้อหลักเราก็จะทำน้ำซุปไปร่วมโต๊ะกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ตลาดที่นี่ชื่อว่า Dolac Market นะคะ อยู่ใจกลางเมืองหลวงเลยนะคะของ Zagreb ตลาดที่นี่เขาก็จะแยกเป็นโซนค่อนข้างชัดเจนนะคะ ด้านบนจะขายผักผลไม้สด แล้วก็จะสร้างเป็นเหมือนบ้านอีกหนึ่งหลังนะคะ เพื่อที่จะขายอาหารทะเลซีฟู้ดนะคะ ส่วนโซนด้านล่างนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นกันก็คือ เขาก็จะมีขายผักสดปะปนกันไปนะคะ แล้วก็หลักๆเลยเขาก็จะเน้นขายเนื้อไก่ เนื้อหมู เนื้อวัวนะคะ แล้วก็ไข่เอยชีสเอย แล้วก็ของหมักดองต่างๆนะคะ แต้มก็จะแวะมาซื้อหัวไชเท้านะคะ อันนี้หัวไม่ใหญ่นะคะ หัวเล็กๆเอง กิโลละสี่ยูโรนะคะ The whole piece, and do you have this one more? Yeah. Yes. To je to. <laughs> พ่อค้าใจดีนะคะ แถมกระดูกให้แต้มมาเต็มถุงเลย ได้มาแล้วนะคะ หัวไชเท้าขึ้นช่ายต้นหอมแล้วก็กระดูก ถัดมาโซนนี้นะคะ เป็นโซนที่แต้มชอบมากๆ เขาก็จะขายต้นไม้ดอกไม้นะคะ อย่างที่แต้มบอกไปนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลนะคะ เขาก็จะมีวางขายต้นไม้ดอกไม้ประดับในช่วงวัน Christmas นะคะ วันนี้แต้มก็จะซื้อดอกไม้ไปประดับที่บ้านด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราไม่มีเงินสด เดี๋ยวแต้มจะพาเพื่อนๆไปกดเงินกันก่อน
Pink champagne, I'm totally vibing. It's true what they say, it's all about timing. I'm doing okay for the first time in a while. Can't help but love my style. Just caught in the feeling. So much glitter, you can't forget her, a superstar. Like ooh, we just get better, our dreams get bigger, and we won't stop. Like ooh.
Hvala, doviđenja, sretan Božić.
Dance till the sunrise and throw the confetti like, hey, you know who you are. So dance till the sunrise and throw the confetti like, confetti like.
Thank you, bye. มาถึงบ้านกันแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระดูกที่แต้มได้มา อันนี้เราก็จะมาแบ่งแช่ช่องฟรีซเอาไว้นะคะ แล้วเดี๋ยววัน Christmas เราก็จะเอาออกมาทำกับข้าวกันนะคะ ผักต่างๆ แต้มก็แยกเข้าตู้เย็นหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวถัดไปแต้มจะพาทุกคนไปจัดดอกไม้กันนะคะ
In a while, can't help but love my style. There's so much glitter, you can't forget her, a superstar. Like ooh, we just get better, our dreams get bigger, and we won't stop. Like ooh.